โยโย่สวัสดีครับ ท่านอยู่กับผมในรายการ How to T W O Channel นะครับ และนี่คือเกม League of Legends ในช่วง How to กูชิลนะครับ แล้ววันนี้ อ้าว ผมจะเล่นป่าซะหน่อยแหม โดนแย่งเลย อ่ะ กลางก็ได้
I knew you would do that.
ตัวนี้ดีไหม สวยมากเพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นกันหรอกครับ อ้าว ไม่รู้ เอ้า มาแย่งทำไมเนี่ย กดเลือกกลางแล้วก็มาเล่นกลางตาม อะไรของนายเนี่ย เออ เอ๊ะ เอ๊ะ
Into the fray.
เคเล่ไปบนครับ ฟาดหน่อย อ้าวอ้าวอ้าวหลุดเหรอ หลุดเหรอ หลุด เล่นเฟส เล่นเฟสเหรอ เล่นเฟส ไม่มีการปราณีเลยทั้งสั้นทั้งทั้งสั้นทั้งนั้น ไอ้บ้า สงสัยการเล่นจะหลุด ผมฟาร์มดีกว่า ฟาร์ม อื้อหือ ไม่สน ฟาร์มยาว ไม่แคร์ใครทั้งสิ้น ทั้งนั้น ไม่มี <laughs> น้ำใจนักกีฬาก็ไม่มี ไม่มีอะไรทั้งนั้นตอนนี้ อืม โดนแล้ว อ๋อ เดี๋ยว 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 การเรียนมาแจกเลย เอา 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 เวน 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 อ้าว อ้าว ยังไงอะคันนี้ ไม่รอด ปอก วิ่งมา ฮิวให้ ไง ฮิว ฮิวเปลี่ยนโลก ยังไง ได้ <laughs> เราได้ ของเราเอง เราจะไปโผล่กลาง ไปโผล่กลางแน่นอนจังหวะนี้ โดโซต้องไม่รอด ต้องไม่มีชีพชีวิต รอดเหลืออยู่ ยังไง ผมมาแล้ว ลาด สุดยอด ลาดแบบดิจิตอล <laughs> อือหือ อือตาย โลกมันไม่กั้น โลกมันไม่กั้น การเล่นบอ การเล่นบอ ตีตีตี <laughs> ป้อมป้อมไม่แตกด้วย <laughs> โอ้ป้อมไม่แตกบอกเลยโหด ไล่ฟาดอย่างนี้
งง งง งงเป็นไก่ตาแตกเลย
เอาโอบอ โอบอ มาเจอกันหน่อย
Round one. Fight!
อุ้ย ฟาดอุ้ยเวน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  อุ้ยโดนโอ้โห ขอหน่อยจังหวะเนี้ย อือหือเก็บหมด ไม่สน โอ้ การเลนบอกออกเตกโกเออ โอ้ โอ้โหตาย มาดิ <laughs> ผมมีอันติ โอ้ยคือเกือบตายเหมือนกัน อ่าเรียบร้อย โป๊ะปะ ยิงแรง สุดๆโดนเลสเผาไม่ตายโอ้ตายหรือเปล่าไม่ตายอีกจังหวะนี้โอ้โหคาริต้าไอ้แคนนั้นยิงยิงยิงรัวๆยิงกาเลนเดี๋ยวกาเลนหลุดอีกแล้วแน่นอนตอนรู้วิ่งไปเอ้ายิบลีนมายิบลีนวิ่งมาโอ้โหเซฟ การแฟดมาเซฟเพื่อนในครั้งนี้ของผมสุดหล่อเลย ปักปักโอ้ โหฟาดธรรมดาก็ฟาดธรรมดาก็มา เฮ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหโดนการเลนสับหัวแน่นอน อย่าสับโอ้โหสุดยอดสุดสวย เก็บหมดแพนต้าแพนต้าคิวแพนต้าคิวปะเนี่ย ของเราเออโอ้โหล้าทำไมอะนาย ความโหดความห้าวนี้ พี คิว จี ดับเบิลยู พี อ๋ออ๋ออ๋อ จี ดับเบิลยู พี เรียบร้อยครับ พบกับ HOWTOO ได้ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ บุยบุย
Are you sure you're not in the wrong league?
Don't tell me that you want this, I don't want you like that. Don't tell me that you love me, 'cause I can't say it back. I don't know what it feels like when you know that it feels right. Don't tell me that you want this, I don't want you like that.